โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงโดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงระดับหมู่บ้านผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้เกษตรกรหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจังหวัดสมุทรสาครมีการดำเนินงานดังนี้ สำนักแผนงานและโครงการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงโครงการและแนวทางปฏิบัติในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดประชุมชี้แจงการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการกับจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครจัดประชุมหารือโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเพื่อหารือแนวทางการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเพื่อกำหนดพื้นที่นำร่องจังหวัดละหนึ่งหมู่บ้านเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครร่วมกับเกษตรตำบลลงพื้นที่ชี้แจงโครงการและแนวทางปฏิบัติกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อทำความเข้าใจโครงการกับผู้นำหมู่บ้านและคัดเลือกอาสาสมัครหมู่บ้านทั้งสามอำเภอโดยชี้แจงพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้แจงพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชี้แจงพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมทีมอำเภอเพื่อพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านที่เป็นตัวแทนของอำเภอที่จะเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยอำเภอบ้านแพ้วจัดประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอกระทุ่มแบนจัดประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และอำเภอเมืองสมุทรสาคร จัดประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านนำร่อง โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยหมู่บ้านที่ผ่านการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านนำร่องของจังหวัดสมุทรสาคร คือ หมู่ที่ แปด บ้านวังนกไข่ ตำบลหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร